ามเนี่ย ถามเพื่ออะไรล่ะ ถามเพื่อให้เข้าใจไง มีอย่างเมื่อกี้เนี่ยมีคนมาถามผมว่าอาจารย์ไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้นั่งสมาธิเลยแต่สวดมนต์ได้ไหมได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมีเวลาก็เข้าปฏิบัติห้องกรรมฐานกันให้มากไว้ เพื่อหาตัวเองนะจริงๆแล้วการปฏิบัติกรรมฐานเป็นการค้นหาตัวเองว่าชอบแบบไหนชอบยังไง บางคนชอบมองภาพพระแล้วก็สวดมนต์บางคนชอบนั่งสมาธิ เป็นกสิณบางคนชอบอสุภกรรมฐานคือมองซากศพทรงเป็นอารมณ์มันก็แล้วแต่คนชอบ เพราะฉะนั้นนะกรรมฐานมี40กองผมจะไม่พูดว่าปามาสกองใดสักกองหนึ่งทำไมล่ะเพราะความรู้ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นไม่มีใครหรอกไปตีความแตกหมด อย่าพูดตามจริงนะ นะถ้าจะตีความแตกหมดมีองค์เดียวมีพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียวที่ตีความแตกออกหมด เอาเข้ามากันแล้วก็ตั้งคำถามได้เลยนะ ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอะว่า วันๆหนึ่งอะอยู่อะมามีสวดมนต์มั่งทำสมาธิมั่งทำไปเรื่อยๆถ้าบอกว่าไม่มีเวลาปฏิบัติต้องทำมาหากินก็แปลว่าเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลยไงในอนาคตพอเวลาใกล้ตายมันก็มืด มันก็ลำบากเป็นกันเยอะเรื่องแบบเนี้ยนะเพราะว่าขี้เกียจปฏิบัติบอกว่าต้องไปทำมาหากินผมก็เลยเข้าใจนะเข้าใจว่าคนนั้น ไม่รู้วิธีไป นะอ้าวเข้ามากันได้นะครับนะ กดแชร์ครับแล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามานะจัดของขวัญมาคนละหนึ่งของขวัญแล้วก็ถามได้เลยนะ นี่เปิดให้ถามแล้วนะครับเข้ามาแล้วก็นะเงียบๆนิ่งๆกันอย่างเดียว ขอวิธี อ๋อวิธี ชอบ ด่า วิธีแก้เมื่อก่อนผมเคยดำกว่านี้เยอะนะ ดำกว่านี้เยอะผมก็กินคอลลาเจนเข้าไปไงไม่ยากไงคุณกินคอลลาเจนไม่ก็ฉีดคูต้าเข้าไปเลยง่ายๆเลยผมก็กินไม่ใช่ไม่กินผมกินไอ้นี่โคเรียคอลลาเจน เป็นของเกาหลีปรับสภาพ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก็ได้ ให้ดูไม่ได้นี่หว่ามันผิดกฎ กินคอลลาเจนกับฉีดคูต้าเข้าไป เมื่อก่อนผมคล้ำกว่านี้เยอะนะ เมื่อก่อนคล้ำกว่านี้เยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยผมคล้ำกว่านี้เยอะมากแต่ตอนหลังผมกินคอลลาเจนเข้าไปเมื่อก่อนนี่แบบดำหมดเลยทั้งตัวทั้งหน้าทั้งตัวดำหมดอะ คอเคอแบบไม่มีกระเดือกแบบนี้ด้วยเมื่อก่อนเนี่ย ยิ่งกว่านี้หลายเท่า ตอนหลังพอกินคอลลาเจนเข้าไปอยู่เลยนะ อ่ะจริงๆนะ เมื่อก่อนผมหนัก130โลอะแล้วลงมาเหลือ95อัดด้วยคอลลาเจนพอตกเย็นก็อัดด้วยผลไม้ เราจะให้เลือดบริสุทธิ์ก็คงจะยากไม่งั้นคุณก็ฉีดคูต้าเข้าไปหรือฉีดคอลลาเจนเข้าไป นะไม่ยากหรอกแต่ว่าฉีดมากๆมันจะมีผลระยะยาวหน้ามันจะเป็นฝ้าดำ